สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ มื้อนี้ครับพาเดินทางมาหาปู่ 38 นะครับ มาให้ปู่ย้ำให้ปู่เน้นให้ก่อนออกนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ มาหาปู่ตั้งแต่ต่องวดแล้วครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ให้ 58 นะครับ ตัวเด่นตัวเน้นนะครับ ตั้งแต่ต่องวดนะครับ มา 85 แต่มาล่างนะครับ ให้บนมาล่างก็ถือว่าบ่เข้าท่านผู้ชม มาหาปู่ละครับ พามื้อนี้เดินทางมาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
ตัวเก่านะ
ครับปู่ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม มื้อนี้เดินทางมาหาปู่อีกนะครับ มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานับ 58 ตัวเด่นตัวเน้นปู่ชุดบน ให้บนมาล่างนะครับ ชุดล่างปู่ 72 นับไปบน เอานี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งชุดงวดที่ผ่านมาก่อนปู่ นี่ครับ ถ้าชุดเต็มปู่ 72 ล่างไปบนท่านผู้ชม ชุดบนที่ปู่เน้นต่องวด 58 85 มาล่าง <laughs> เอาปู่ตัวไหนครับผม
ตัวเก่านี่
ตัวเก่า
สี่
สี่
49 ตัวนี้ก็สี่
49 ส้นกันที่สี่เลยบ่ปู่
อันนี้ล่ะ 10 หน่วยนี่เลย
10 หน่วยมีตัวใดเนี่ยปู่
สาม สี่
สามกับสี่หลักสิบ
ตัวนี้ก็เก้ากับหนึ่ง
เก้ากับหนึ่งหน่วย ชุดบนบ่ปู่
ชุดบน
เน้นคักๆบนคู่ไหนปู่
49 นี่แหละ
49 นี่บ่ปู่ โอ้ ยังเป็นตัวเดิมพี่น้องนะครับ ยังเป็นตัวเดิม ตัวรองปู่คือ 47 กับ 48 บ่ปู่
เนี่ยหลักร้อยเลย
หลักร้อยตัวไหนปู่ หลักร้อยปู่ให้ผมสองเด้ ที่มาต่องวด
สูตรนั้นสอง ตัวนี้
สูตรนั้นสอง
056
หลักร้อยบ่ปู่
056 เอา ตัวนี้ก็ 06 มันเข้า 06
ครับ
เข้า 06
ครับ แต่ว่าให้เม็ดเดียวคือ 2 249 บ่ปู่
แม่น ตัวนี้ได้สอง ได้ 056
ครับ
เข้า 06 ถือยาวๆเลยตัวนี้ เนี่ย นี่ก็ปี
ครับ
หลักร้อยมัน
หลักร้อย ครับผม
หลักร้อยชุดปัดเลย
แต่ว่าคือบ่มีสองปู
บ่มีว่าสูตรนี้บ่มีสอง
ถ้าผู้ใดมักหลักร้อยคือ 056
เออ 056
จับใส่ 49 ก็ได้บ่ปู หรือจังใด
เออ เออ จับใส่ 49 นี่ ตัวนี้มันชน 06 โลดตัวนี้
ชน 06
นี่บ่หัน นี่บ่หันนี่
บางนั่นก็มาสอง
เออ มาสอง
หลักร้อยบ่ปู
เออ หลักร้อยเบิดแล้วนี่ก็ได้ มันชนกัน
อันนี้คือหลักร้อย
0 กับ 6
ครับผม
0 กับ 6
เอาแต่ว่าปูคือจับให้ผมไอ้นี่ปู
สูตรนั้นสอง
นี่ปู นี่ ชุดบนนี่
เออ นั่นสูตร
ครับ
สอง ตัวนี้มัน 0 กับ 6
แต่ว่าให้เอาเด่นให้ FC ตัวใดล่ะปู จับให้ FC ตัวใดสามตัวเนี่ย
สงสัยศูนย์นี่แหละ <laughs> ตัวนี้
ครับ วะ เอาศูนย์ตัวใดปู
ศูนย์นี่
ศูนย์หยังปู
046 นี่แหละ 026 246 026 นี่
เอาบ่ปู ชุดสามตัวไหมครับ
นั่นละ นี่แหละ
เอา 49 วันบ่ปู
49 นี่ 049
049 หลักศูนย์มี หลักร้อยมี 056
เออ 056
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ ชุดล่างนี่ปู
ล่าง 1 1 กับ 3 ในหลักสิบมันเอาหนึ่งตัวเดียว
เอาปูคือให้เน้นหก
มักหกเรื่อง
มักหก
ไถ่
ครับ
มักหกไถ่นะ 16 โลด
ครับผม หนึ่งกับสาม
เออ หนึ่งกับสาม
แต่ว่าเอาหนึ่ง
เอาหนึ่งไปใส่หก
หกนี่มักไถ่
เออ มักไถ่
หกนี่มาหน่วย
มาหน่วย
ใส่ 16 เลยบ่ปู
ใส่ 16 โลด
คู่ใดปูล่างนี่มั่นใจนี่คู่ใด
16 ตัวเดียว
16 ตัวเดียว
แม่น
ที่ปูให้มี 16 17
เออ นั่นแหละ
18 19
เออ นั่นแหละ
มั่นใจ 16
16 ตัวเดียว
16 ตัวเดียว โอ้ ลูกสาวปู เมื่อนั้นปูบอกผมลูกสาวปูตัวไหนครับ หกบ่ปู
หกนี่ 16 นี่
16 คือกัน เพิ่นเปลี่ยนแปลงบ่ปู เพิ่นบอก
บ่ บ่เปลี่ยนแปลง
เพิ่นบอกตัวใหม่ไหม
นี่เด้นี่
ครับ
ไถ่ ไถ่หก
ไถ่หก ล่าง
ไถ่หก
ครับ
16
16 ครับผม บ่เปลี่ยน
บ่ บ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยน
16
โอ้ 16 เลย
ปูเน้น 16 ท่านผู้ชม ชุดล่าง
16
ครับ และลูกสาวปูกัน 116 มาปู
เออ 16
ชุดบนเน้นให้ FC อีกรอบนะปู
16 56 ตัวของมัน
ครับ 16 56 ของลูกสาวปูนะ
เออ มันถามมันอยู่นั่น 16 กับ 56
16 กับ 56
แม่น
เพิ่นเน้นสองคู่นี่
เออ สองคู่
เมื่อนั้นปูบอก 16 คู่เดียว
เออ คู่เดียว มันเจ้ามันบอกอยู่
อ๋อ เพิ่นบอกว่า 56 อีกคู่หนึ่ง
56
เพิ่นเน้นในหก หกหลักหน่วยวิ่งหก ลูกสาวปูเน้นวิ่งหก ท่านผู้ชม เพิ่นให้มา 16 แต่ว่าเพิ่นมาบอกปูอีกคู่หนึ่งคือ 56
นี่ใช่
ครับผม ชุดบนปูตัวใดปู ชุดบนปูนะ เน้นคักๆดูปู
เอา 49 ตัวเดียวนะ
49 ตัวเดียว
แม่น
หลักร้อยเอาตัวใดใส่บัดนี้
9 049
049
กับ 2 นี่
กับ 249 นี่มาปู
แม่นอยู่
หลักร้อยอีกสูตรหนึ่งมี 0 มี 5 มี 6 บ่ปู
แม่น
ปูแล้ว 049 เพิ่มอีกหางหนึ่ง ตัวรองกับ 47 48 ที่เก่ามาปู
เออ คือเก่า คือเก่านะ ใช่ คือเก่า
ปู มักคักๆ งวดนี้ตัวใดปู
49 แล้วปูมัก 49
บน 49
แม่น
ล่างตัวใดปู
ล่าง 16 ตัวเดียว
ล่าง 16 ตัวเดียว เอา ปาด ท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่ถ้าปูย้ำตัวเก่านี่ 58 ถ้าเฮาตัวเน้นติดล่างไว้ก็มาดิปู 58 85 น่ะ
แม่น
เออ ชุดล่างปูพันชุดเต็มพัน 72 พันไปบน ชุดเต็มท่านผู้ชม ชุดล่างถ้าจับเต็มชุดปู 72 พันไปบน เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะท่านผู้ชมเนาะ ปูมีเพิ่มนะครับ ลูกสาวปูก็มีเพิ่ม 56 ให้อีกคู่หนึ่งนะครับ ให้ปูย้ำให้ก่อนออกนะครับท่านผู้ชม หลักร้อย หลักร้อย 0 อีกสูตรหนึ่ง 056 มาปู
แม่น
ปูได้จับ 0
จับ 0
049 อีกคู่หนึ่ง เอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนให้ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับ ปู่ 38 นะครับ 2 พฤษภาคม 2568 ท่านผู้ชม เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้องเด้อ ถ้าเฮามัก ถ้าเฮาชอบถูกใจ ตรงใจ โดนใจนะครับ ก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ ท่านผู้ชมบ่มักบ่เป็นหยัง เบิ่งซื่อๆ นะครับ ปูนะครับ ย้ำให้ก่อนออก ท่านผู้ชมวิ่งบน 4 นะครับ หลักร้อยอีกสูตรหนึ่งได้ 056 ท่านผู้ชมนะครับ ปูเน้นที่ 0 ที่ปูให้ต่องวดอีกสูตรหนึ่งได้ 2 ตัวเดียวนะปู
แม่น
249 นี่คนละสูตรได้อพี่น้องเด้อ อีกสูตรหนึ่งคือตัวเดียวคือ 2 หลักร้อยนะครับ อีกสูตรหนึ่งคือ 056 ปูให้ที่แรกคือ 249 49 เม็ดเดียว 47 48 ตัวรองท่านผู้ชมนะครับ ย้ำให้ก่อนออกคือเอาหลักร้อยเอา 0 มาใส่ 049 นะครับ ผู้ใดมักชุดนี้ก็ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวนะครับ ปูเน้น 49 เม็ดเดียว แม่นบ่ปู
แม่น
วิ่งล่าง 1 ท่านผู้ชม ถ้า 6 6 มาหลักหน่วยบ่ปู
แม่น
16 17 18 19 ปูให้ต่องวดเน้น 17 นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ หลักมากมื้อนี้ครับ ไม่ปูสรุปให้ปูเน้นที่ 16 บ่ปู
แม่น 16
16 เป็นเดียวเลย ลูกสาวปูมีเพิ่มตัวใดก็ปู
เพิ่ม 56
56 นั่นบ่ปู ลูกสาวปู 38 ท่านผู้ชมวิ่ง 6 นะครับ 16 ที่แรกให้ 16 บอกปูคู่เดียวนะครับ เอาย้ำก่อนออกท่านผู้ชม ปูว่าลูกสาวมาบอก 56 อีกคู่หนึ่งนะครับ มีเพิ่มอีกหนึ่งคู่ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ หาได้โชคพี่น้อง หามักนำเพิ่นนะครับ ผู้ใดมักสองคู่กับ 16 กับ 56 อันนี้ลูกสาวปู 38 เพิ่นมักสองคู่นี่บ่ปู
แม่น
ที่แรกเพิ่นว่า 16 คู่เดียว
16
เพิ่นเพิ่มมาอีกคือ 56 เอาท่านผู้ชม ชุดล่างปู 16 17 18 19 เน้น 16 เม็ดเดียว บน 49 เม็ดเดียวนะครับ สามตัว 249 ชุดบนเน้นตัวไหนปู
49
49 เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย ตัวเดียว
เอานะครับท่านผู้ชม ลูกสาวปู่ 16 กับ 56 แคปหน้าจอเด้อครับผม ฝันดีบ่ปู
เฮ้ย
ฝันดีบ่ครับ เป็นจังไดงวดนี่
ฝันก็บ่คิวตายหน่อย
ฝันบ่คิวติปู
เตะออกนำก้น ฝันก็ได้
ฝันก็บ่คิวติปู
ออกนำก้นเนี่ย
ย้ำให้เอฟซีดูปู มักคักๆ เอา
49 ตัวเดียวเนี่ย 49 เด้อ
49
แม่น
มักคักเลยบ่ปูตัวนี้
คักกว่าหมู่เด้อ
จะบ่ขึ้นเป็น 59 บ่ล่ะปู <laughs> 49 นี่บนบ่ปู
แม่นน่ะ
ถ้าล่างนี่ปู
ล่างก็ 16 แล้ว
ล่าง 16
แม่น
เอาอย่างละคู่ไปเลย
เออ อย่างละคู่
อย่างละคู่ ถ้าสามตัวนะครับ
สามตัวก็ มันมีสูตรเก่ามันก็ 246 เนาะ 046
โอ้ ปูเว้า 46 ดูจะบ่เป็น 46 บ่ปู
โอ้ 49 เลย
มีแต่ว่า 246
เออ ปูมีแต่ว่า 46 นี่พี่น้อง เออ
49 ตัวเดียวเนี่ย
49 ตัวเดียว เออ สอง เห็น ปูหลงปากเว้าดูดิพี่น้อง 246 นี่แม่ปู
เลขเก้าเลขหก
เออ เลขเก้าเลขหกกลับกันได้ดิปู เออ
โอ้ เมากัน
เอาพี่น้องผู้ใดอยากกันกลับไปก็กลับไปได้เด้อ 9 กับ 6 นะปูเนาะ
แม่น
แต่ว่าปูยังมั่นใจ 49 249 049 นะครับ ผู้ใดมักตัวรองกะ 47 48 46 กะติดไว้นำแน่ เพราะว่าปูหลงปากเว้าดูพี่น้องนะครับ เอานะครับ ชุดล่างกัน 16 17 18 19 ท่านผู้ชมนะครับ ปูเน้นที่ 16 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลูกสาวปู่ 38 มีเพิ่มมาอีกคู่หนึ่งคือ 56 นะครับ 16 กับ 56 สองคู่เท่านั้นนะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ คือบ่าวเฒ่าว่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าถูกใจ ถ้าตรงใจ ถ้ามักก็จังหาลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ <coughs> จะหาท่านบ่พี่น้อง บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ นะครับผม นะครับ เป็นแนวทาง เอากลับ อันนี้ปู
ผมจะมากัน นี่ 10 หน่วย 10 หน่วย
ครับ
มันหลายตัวว่ะ 10 ท่านพิจารณา
ชุดบนมาปู
เออ ชุดบนนี่
ครับ
มันมาเข้า 49 คือเก่า
อ๋อ เข้า 49 หลัก 10 โอ้ 881470
เออ นี่
หลักหน่วย 69250
บ่ทันผิดจักเทื่อพี่ ชุดนี้มัน
เอาแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชม ผู้ใดมักหลัก 10 หลักหน่วยบน 81470 หลัก 10
หน้าเก้า
69250
หน้าเก้าเต็มเบิด
หลักหน่วยบน เอานะครับผม
20 กว่างวดแล้ว
ครับ
นี่ 10 หน่วย 10 หน่วย
ครับผม
บ่ทันผิดจักงวด
ครับ
10 หน่วย 10 หน่วย
ถ้าจับเต็มชุดก็จะได้เท่าไหร่ปู
มันหลายตัว
25 คู่บ่ปู
นั่นเดียว ออกมาแม่นโลด
ครับ
นี่เด้ว่าหั่นนี่ นี่ 27 นี่เห็น
ครับปู
นี่เด้ มันออกมา
ครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ นะ พ้อกันคลิปหน้า
โชคดี
ครับ เอาสาธุครับปู
สาธุครับ
สวัสดีครับ